ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิมาเปิดราคาควายนะครับ ของเซียนปิงนะครับ คนถืออยู่นี่แหละนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ พิกัดเฮาอยู่ไสนี่ครับ
อยู่บ้านสะแบงครับ
บ้านสะแบง
บ้านสะแบง ตำบลสะแบงครับ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
บ้านสะแบง ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ ขอเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ 097 ครับ
097
310
310
3168 ครับ
3168
ครับผม
นะครับ เอา เว้าถึงควายตัวนี้ นำมาเปิดแบ่งกันบ่ครับนี่
แม่นครับ ตัวนี้นำมาเปิดแบ่งครับผม
เอารายละเอียดครับ เขาชื่อหยังครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อปิ่นเพชรนะครับ เป็นลูก พ่อเพิ่นนี่เป็นสายใบหยกนะครับ ผมนำมาจากไอ้คุ้มควายเมืองอุดรนะครับนี่
โอ้
ผมซื้อมาตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ พุ้นละครับนี่ ซื้อมาอยู่นี่
คือตัวนี้ไปเห็นไปจองเอาแต่เกิด
แม่นครับ ไปเห็นไปจองเอาแต่เกิด
ครับ
มักนะครับ ไปเห็นไปมักเพิ่น ถืกชะตา
อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้ปี 8 เดือนครับนี่
ปี 8 เดือน
ปี 8 เดือน
ความสูงครับ
สูง 134 35 ครับ แต่ว่าประกันนี่ 34 ครับ
เอาประกัน 134 นะครับ เพราะว่าวัดเบิ่งก็
วัดเมื่อกี้นี่ครับนี่
บ่ขาดนะครับ แม่ก็อยู่นี่เนาะ แม่เพิ่น
แม่เพิ่นก็อยู่นี่ครับผม
แม่ก็อยู่คอกนะครับ สำหรับผู้ใดมาเบิ่งนี่ มาเบิ่งแม่เลย แม่นี่สูงประมาณ 145
45 แม่นครับผมแม่สูง
นะครับ
145
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งก็ได้แม่นะครับ พ่อเลยครับ บัดนี้พ่อ
พ่อเพิ่นนะครับ อยู่คุ้มควายเมืองอุดรนะครับ เป็นสายใบหยกนะครับ พ่อเพิ่น
พ่อนี่เอาง่ายๆ คือพ่อนี่เป็นลูกใบหยก
เป็นลูกใบหยกเลยครับ
นะครับ นี่ครับ ใบหยก
เกิดจากไอ้แม่ใช้ไร่ของคุณโชคนะครับ คุ้มควายเมืองอุดร
ใช้ไร่นี่ก็ 160 เนาะแม่
ครับ
เอาง่ายๆ คือเป็น เขาเอิ้นอิหยัง ย่าเขา
ครับ เป็นย่า
นะครับ เป็นตระกูลควายใหญ่
แม่ใช้ไร่หรือว่าแม่ตาหวานนะ ผมก็จำบ่ได้ นี่ละสองตัวเนี่ย สูง 160 นะครับ แม่เขา
นี่นะครับ สิ่งที่เห็นนี่อัตลักษณ์ชัดนะครับ อัตลักษณ์ชัด
ความหล่อเลยนะครับ สายใบหยกนะครับ
ตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมีย
เด่นชัด ก็คือ
มันคือควายผู้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเมีย สูง 134 บ่ขาดนะครับ อายุ
1 ปี 8 เดือนครับผม
1 ปี 8 เดือนนะครับ
ครับ
ท่ายืนก็งาม เคยไปฮอดสนามนะครับนี่
เคยไปตอนเพิ่นปีหนึ่งนะครับ
ครับ ลำตัวนี่ยาว
ตอน 1 ปี
อัตลักษณ์ชัด เบิ่งการยืนเนาะครับ ยืนเหยียดหางยาว
หางดกลามนะครับ หางยาวนะครับนี่
หางพัวยาวเลยเนาะ ท้ายดี นมก็ดี
หน้าเขา
เปิดดี หน้าเขาใหญ่ โคนเขาใหญ่แฮง อันนี้เปิดแบ่งบ่แม่นหยังเด้ครับ เพิ่น
กำลังเฮ็ดเฮือนน้อย
กำลังเฮ็ดเฮือนใหม่ครับ
ก็เลย
ที่จริงบ่ได้อยากเปิด
บ่ได้อยากเปิดเลยครับนี่
นะครับ เอา ราคาเปิดไว้
ราคาก็เปิดไว้ขีดนิดๆ ครับ 300,000 เอ้ย 130,000 ครับผมนี่
เปิด 130,000 ต่อรองได้
แม่นครับ ต่อรองได้ครับ 130,000 ต่อรองได้
นะครับ โอ้ โอกาสดีครับนี่ ผู้ใดมัก
ผู้ใดมัก
มาเอาเลย
มาเอาไปเลี้ยงนะครับนี่
อ่องคออัตลักษณ์อีหยังสัตว์ การยืน เบิ่งเอาโลดครับ การยืนนี่ <coughs> แทบบ่ต้องจับก็ยืนได้นะครับ เนี่ย ว่ามันควายผู้ แต่ว่าเป็นควายแม่นะครับนี่ เป็นควายแม่ แต่ว่า
นิ่ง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 
เป็นสายอุทัยเนาะ
เป็นสายอุทัยครับ
เป็นสายอุทัย มาช้าจักหน่อยนะครับ เนื้อหนัง แต่ว่าโครงสร้างนี่บ่ต้องห่วง อนาคตนี่เป็นแม่บล็อกได้สบาย
แม่บล็อกสบายนะครับตัวนี้ หน้าเขาผู้ใดมักเขาเปิดๆ นะครับนี่ เขาใหญ่นะครับ
ว่าเป็นควายผู้นะครับ
ผู้ใดมาก็ว่าแต่เป็นควายผู้นะครับตัวนี้
ใหญ่ เป็นลูกตัวแรกบ่ครับนี่
เป็นลูกตัวแรกนะครับ ของแม่เขานะครับ แม่ประกายแก้วที่อยู่คอกนี่ก็ได้
แม่ชื่อประกายแก้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแม่ประกายแก้วกับการจ่ายลูกของเพิ่น น้องเพิ่นนี่ โอ้ย สุดยอดนะครับ เอาเบอร์โทรอีกจักรอบครับ
เบอร์โทรนะครับ 097 ครับ
097
310
310
3168 ครับ
3168 นะครับ ชื่อปิงเนาะ
ครับผม ปิงปอง
นะครับ บ้านสะแบงตำบลสะแบง
ครับ
อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ผู้ใดมักก็มาแบ่งปันเอาไปเลี้ยงนำกันนะครับ
เอาแล้วครับตัวนี้
จำเป็นครับ ก็เลยได้ขายนะครับ กำลังเฮ็ดเฮือนน้อยอยู่
กำลังเฮ็ดเฮือนนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้อง
แบ่งปันน้องออกไปนะครับ
เพราะว่าอยู่คอกก็เกิดมาใหม่เนาะ
อยู่คอกก็เกิดมาใหม่อีกสองตัวนะครับนี่
ครับ เปิดตัวนี้ตัวเดียวครับ ตัวอื่นบ่ได้เปิดนะ
เดี๋ยวก็จะพามาชมนะครับ อีกตัวอื่น
เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ลางเทื่อ
เอาเข้าคอกเลยก็ได้ เราเอาไปชมนะครับ ไปชม
ไปพุ่น
อันนี้คือแม่ของปิ่นเพชรเนาะ ตัวที่
แม่ของปิ่นเพชรนะครับ
นี่ครับ แม่อิหยังก่อนนี่
แม่ประกายแก้วครับผม
ประกายแก้วครับ 145 นะครับ เนี่ย เป็นควายสายเลือดอุทัย อันนี้เป็นน้องเพิ่น น้องชาย
น้องชายปิ่นเพชรนะครับ
เบิ่งเอาครับ <laughs> จักเดือนนี่
4 เดือนครับ 4 เดือน
อายุ 4 เดือนนะครับนี่ เจ้า
นรสิงห์
นรสิงห์ กับลูกชายเพชรแชมป์
ไปลูก
นี่ครับ อันนี้คือแม่นะครับ เอาให้เบิ่งแม่ บ่ได้แบ่งนะครับนี่ แบ่งแต่ตัวลูกเขา
ตัวลูกเขานะครับ ลูกสาว
ครับ แม่ก็อยู่นี่ มาเบิ่งตัวจริงเอาเลย นี่น้องนี่ครับ
อันนี้น้องชายเพิ่นนะครับนี่
น้องยังส่ำนี่ครับ เดี๋ยวเอื้อยใหญ่มาสิขนาดไหน
ลูกตัวที่สองนะครับนี่
นี่ครับ
ได้ครับ
ผลงานการจ่ายลูกของ
เบิดเมี่ยง
แม่
แม่ประกายแก้วครับ
ครับ นี่ <coughs> ยืนเทียบครับ เอื้อยน้องครับ นี่ 4 เดือนนะครับ กับเท่าไหร่ 18 เดือนบ่ หรือเท่าไหร่
ปี 8 เดือนครับ
ปี 8 เดือนนะครับ เอื้อยปี 8 เดือน น้อง 4 เดือน เบิ่งเอาครับ การจ่ายลูกของ
แม่ประกายแก้ว
แบ่งเอื้อยนะครับ เปิดไว้ 130,000 เนาะ
แม่นครับ เปิดไว้ 130,000 มักกะมาต่อรองกันเอานะครับ
เปิดไว้ 130,000
นี่มาคุยกันพูดคุยกัน
แต่ว่ากระดูกใหญ่ครับ กระดูกใหญ่อีหลี มักมาเอาเลยนะครับ เอาให้เบิ่งแล้ว คอกทางพุ้นก็มีหลายอยู่นะครับ แต่ว่ายังบ่ได้แบ่งเนาะ ทางนั้น แบ่งแม่เดียว
มักกะแบ่งอยู่ครับนั่น
มักกะแบ่งบ่
ลูกสาวนี่ครับนี่
เอาลูกสาวนะครับ มักกะแบ่ง จักเดือนครับนั่น
ตัวนี้ 9 เดือนครับ 9 เดือน
นะครับ ชื่อน้อง
ชื่อน้องมาคะ
มาคะ 9 เดือน
ละ
สิบ่ 120 หรอบ่
9 เดือน
บ่ 120 ก็สูสีนะครับ คิดว่านะ เพราะว่าบ่ได้วัด
ดีๆ ดู
ประมาณ
กำลังสิใหญ่นะครับ เนื้อหนังกำลังมาเดี๋ยวนี้
122 นี่ครับ วัด 122 ว่าซั่น
122 นะครับ
9 เดือน 122 ครับ แบ่งคือกันบ่
แบ่งครับ
ราคาค่อยว่ากันเนาะ
อันนี้ราคาค่อยว่ากันครับตัวนี้
เบอร์โทรก็
เบอร์โทรตามคลิปเลยครับ
ตามคลิปนะครับ
ที่บอกไป
เอา รายละเอียดอื่นๆ ค่อยโทรมาถาม
ค่อยโทรมาสอบถามนะครับ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ฟ้าวมาเอานะครับ ซ้ำซ่าเพิ่นอยากขายนะครับ ถ้าเพิ่นบ่อยากขายนี่ <laughs> ราคาก็ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับผม ต่อรองได้
นะครับ เปิดไว้ซื่อ แล้วแต่ผู้ใดสิมีของดีมาเว้าเอานะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ
เปลี่ยนมันมีน้ำสี